สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องเด้อครับผม เมียแตงครับพี่น้อง
แม่ก็เก้าเก้า
<laughs> แกกับเก่าๆซะ
นอนอย่างเดียว
นี่กับแม่หอยนะครับผมเสียงยังล่ะ
เนาะนี่ เย็นสบาย
เย็นสบายมากครับพี่น้อง
ทำสุดท้ายให้เราดู
ใครมีหมองใครมีเถียงหน้าเนาะแม่เนาะหมองนี่
บอมน่าจะ เขาน่าจะมีนะ
เย็นครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขสุขคนครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่สถานตากอากาศเตาปูนนะครับผม
บางปู
บางปู <laughs> เตาปูน
เตาปู
บอกสถานที่บ่ถึงเลยพี่น้อง
ใช่มันจะอยู่ตื้นๆแล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง ป้าดพี่น้องอากาศเย็นดีครับผมมื้อนี้
เป็นที่ตม
มากับแม่หอยแล้วก็แม่แตงนะครับผม
น้ำไหลไง น้ำไหลไง
อันนี้คือน้ำ เย็นเย็นไปแต่เย็นดีให้
อ้าคือเย็นแท้
เย็นดีได้ไหม
เนาะ มันจะมีแบบ ศาลานั่งเนาะ
เนาะ ครับ <laughs> เอาเปรย์มานอนเลย
แม่พะนะ
แม่พนักเอิญแล้ว
ไปดูนก เอาไหมเอาไหมนี่
จะพาไปดูนกครับพี่น้องว่าอีหลานเนาะว่าเบิ่งนก
นั่งอยู่กัน
เย็นแห้งครับพี่น้องนี่
จะเล่น่ะมันจะเล่
มันจะเละอะเต
มันจะเล่
<laughs>
มันต้องไปจากเล่ก่อนนี่แหละมันถึงจะดำ
ตาอากาศบางปูครับผมแม่นครับผม บักลาพี่มาตาอากาศเต้าปูนพะนะ
น้องอาหนู
<laughs> ป้าโถพี่น้อง
เยอะๆเลย
บ้านตากอากาศบางปูไหมครับผมแม่นครับผม
พ่อนกไง นั่นไง
บรรยากาศดีมากเลยพี่น้องแต่ว่ากะร้อนอยู่ครับผม <laughs>
นี่อัน
บ่พากันฮ้อนบ่ฮ้อนอยู่พี่สาวฮ้อนบ่คักเลย
นี้ น้ำด้วยนี่
พ่อจ๋าไปไสคือบ่มาอีหลาเลย
พ่อจับ
พ่อจ๋าปวดเอวหลายพี่น้อง พ่อจ๋าอยู่เทิงรถ
จ้าบ่ไหวแล้วปวดเอวหลาย
ฮ้อนคักว่าซั่นแม่นครับผมฮ้อนอยู่ครับพี่น้อง เลยพาอีหลามาเบิ่งกานี่
น้องน่าจะเป็นปลาจะเป็นปลา
ต้องมาตอนเย็นจะมีนกเยอะครับผมตอนแลงค่อยมีนกจ้าว่าซั่น
ตอนนี้ก็มีอยู่ มันจับทุกต้นเลย
เว้ยน้ำอันนั้นคือเป็นรูปหัวใจเลยใช่ไหม ไหมนกจับรูปหัวใจเลย ย่ายหอยอาบแดดตี <laughs> พี่ปุกกี้มา
ฟัง
<laughs> เอาเปลือกพลังพลังต้องเป็นแม่ขั้วแล้ว ว้าว ว้าว ก็ว่าบางปูนะแม่นครับผมบางปูครับ
สวยมาก
บักลาพี่มาเตาปูนไปแล้วพี่น้องจักเตาปูนมาได้ใส่
อืม
ต้องมาตอนเย็นๆครับอีลาอยากเล่นน้ำแล้ว
ใจ
มันคอยาวไง
โอ้
นี่ลีสิ
เห็นบ่เห็นพ่อจ๋าบ่พุ่นพ่อจ๋ามาหลายเลย
นี่ผู้หนาเบิ้งผู้หนา
อีลาไปเที่ยวบางปูบลูกแม่นครับผมไปเที่ยววัดหงส์ทองเนี่ยค่ะบาวเบิร์ดวัดงามคักเด้อค่ะ ครับผมตอนแดดร้อนบ่ไหวพี่น้อง แดดร้อนมาก แดดร้อนอีดีเด้อ ไปกับอีหลาครับผม อยู่ใส่ลูกอยู่สถานตากอากาศบางปูนะครับ <laughs>
โอ้พี่น้อง
ฝากคู่หัวว่าเป็นสาวอิสลามแต่ว่า
อันหนูมากินอันนี้อยู่
พ่อจ๋าเต้นหลายตีงานขึ้นบานไม่น้องเบิร์ดหลายเรื่องมวยตามตลอดครับขอบคุณนะครับผม
มันหมู
ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับพี่น้อง
มันนี่ไอติมได้ลูก
อยู่สถานตากอากาศบางปูนะครับผม
เรียกเรา แล้วยาง
ไพ่หลายว่าไพ่หลายน้อยมาเบิ่งนกครับ
ใจ
น่าสนุกนะคะน่าสนุกครับผมแต่ว่าแดดร้อนไปนิดนึง
ยางบ่บูซ่าอาหาร
แดดร้อนจังหน่อยครับพี่น้องบาวเบิร์ดพาหลานไปไหว้วัดหลวงพ่อโตเลยลูกครับผม
โยนถึงสิ
มาเดี๋ยวมันบิน
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมสวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนนะครับ
เอาเนี่ยเอาเนี่ย น้ำสวยหาดูสิ อันนี้ละตามตัว
ไพ่หลายไปไหว้พระวัดหงทองน้ำเด้องามค่ะครับผมแม่แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ อยู่กับย่าหอยแม่หอยแล้วก็ย่าแตงนะครับ ถ่ายว่ากับอุ้มเน่
ตั้ง
<laughs> พูดดิ
ใจ
พี่อุ้ม พี่วาอยู่ไหนนะพี่วาอยู่ทางนู้นสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่กับทำงานอยู่บางปูนี่ละพี่น้ำฝนสวัสดีครับพี่น้ำฝนมาเด้อมาเลี้ยง
มาพี่น้อง
พี่น้ำฝนไปเด้อครับมาเลี้ยง
มาสุ่มแรงน้ำกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับแชร์แล้วค่ะขอบคุณนะครับ วันนี้มีกลุ่มปิดใช่ไหมล่ะมีครับมีกลุ่มปิดนะครับ
โน่นเลยผู้นั้นผู้นี้
ไม่ใช่
มีกลุ่มปิดด้วยครับพี่น้อง
เนี่ย
เนี่ย
ไป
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 อันนี้ให้อาหารน้องดูไปกินกับก๋วยเตี๋ยว
เอา
ผักว่า
<laughs>
ไปย่อมมันดู
พ่อจ๋าพาไปเที่ยวหน่อยลูก
ได้ใส่ฟิลเตอร์ไหมโอ้ไม่ได้ใส่
สถานตากอากาศบางปูใช่ไหมพี่สาว
เออ
สถานตากอากาศบางปูนะครับผมคนเก่งได้เที่ยวเลยคนเก่งได้ไปเที่ยวครับผม
ห่างจากงานประมาณ 20กว่าโล
ห่างจากงานประมาณ20 กิโลครับพี่น้อง วันนี้เราจะมาให้อาหารนก ใช่ไหมพี่สาว อุ้ยทำไมมันลอยองลองในน้ำเหมือนเป็ดเลย
มันเล่นน้ำเนาะ
ต้นไม้โยนกิน
หาหมวกให้อีหลาเนี่ยลูกมันฮ้อนย่ามเว้นไปเดินเรียนมันฮ้อนแม่นครับผมย่ามเว้นเหี้ยฮ้อนอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่เบิ่งอีหลาน้อยให้อาหาร
นั่นไง
โอ้ ลงงามงามจ้ะ
หลอกล่อไว้นะฝั่งนี้ก่อน
นกนั่งนวล
ว้าว
นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันมาแล้วนะ
นกกระเยี่ยมนะ
เยี่ยมไกล
ว้าวสวยจัง เมืองพี่น้องเมืองนกมา
โอ้เป็นไงเฮ้ยหอยเอา
เว้ ย
ตัวไหนมัน มาอยู่เอา
สวยมากเลยพี่น้อง
พูดแหม
<laughs> อีหลาน้อยให้อาหารนกครับผม
มันกินได้อันนี้อันนั่นเด้อมันไม่กินอันลง
กินอยู่
กินบ่
อาบเลย
แม่นครับแม่บักลาใส่หัวขอพิษบักลาใส่ว่าเตาปูน <laughs> ขออภัยด้วยครับพี่น้องบางปูด้วยครับผมเดี๋ยวบักลาจะไปแก้ครับผม
นะ
หมดแล้ว
ใส่มือสิเลยนะผมนะ
ว้าว
มอง
มา
อยากไปหาดีมาเด้อครับมาเด้อครับแม่มาแรงครับผมตอนนี้ป้าอีหลาหน่อยมาให้อาหารนกครับผมกับยาหอย กับยาแต่
งามแต่ว่าพี่
งามงาม
ดึงขาไปอยู่ตรงนั้น ลาบวะ
ว้าโธ่มันวนเลยตัวนี้มันบินวนเลยตัวนี้ <laughs>
มาอยู่ เอานี่แม่